ครับสวัสดีครับพบกับผมทนายโอนะครับวันนี้ก็มา รู้เรื่องกฎหมายอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆและท่านผู้มีเกียรติได้มีการสอบถามเข้ามา พอสมควรเลยทีเดียวนะครับในปี สองห้าหกสาม นะครับ ในส่วนของ การที่มายืมรถเพื่อนนะฮะแล้วก็เอาไปจำนำหรือเอาไปขายนี่นะครับ ในกรณีอย่างนี้นี่นะครับเราสามารถที่จะ ตั้งเป็นคดีอะไรนะครับเป็นคดี ยักยอกทรัพย์หรือว่าลักทรัพย์นะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมีคำถาม ไม่เข้าใจนะในประเด็นในส่วนของข้อกฎหมายนะครับในการวินิจฉัยต่างๆแต่ทนายโอจะขออนุญาตในการที่จะมาเรียนให้ทราบนะครับว่าการที่เรามายืมรถของเพื่อนของญาตินะหรือของคนรู้จักเนี่ยนะครับไปแล้วก็เอาไปจำนำนะหรือเอาไปขายเลยนี่นะครับ แล้วก็ไม่คืนเขาเนี่ยนะฮะ เราจะ ต้องความผิดนะครับตามกฎหมายเนี่ยนะครับโทษฐานอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับติดตามความรู้ทางกฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับ ครับสำหรับความผิดที่เกี่ยวกับเรื่องของรถเนี่ยนะครับทนายโอมั่นใจว่าหลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะในลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะครับก็คือด้วยความดีของเรานะครับเกรงอกเกรงใจเพื่อนๆหรือญาตินะที่เขาอาจจะมีภาระความจำเป็นนะครับที่จำเป็นต้องใช้รถใช้พาหนะ ในขณะที่เรามีนี่นะครับเราก็มีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะเขามายืมเราก็ให้เขายืมไปนะครับแต่หารู้ไหมนะครับว่าเมื่อเขายืมไปแล้วเขาไม่เอามาคืนนะฮะมารู้ทีหลังนะครับเพื่อนเจ้ากรรมของเราเนี่ยนะเพื่อนที่แสนดีของเราเนี่ยเอาไปจำนำซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะดำเนินคดีกับเขาอย่างไรนะครับและตัวเราเองนี่ต้องโดนอะไรบ้างนะครับเรานี่ถือว่าเป็นผู้เสียหายไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคือในส่วนของการที่นะครับ มีคนใดคนหนึ่งนะจะเป็นเพื่อนเป็นญาตินะเป็นคนสนิทหรือคนรู้จักอะไรก็ตามแต่นี่นะครับ มาหยิบยืมเอารถของเราซึ่งยัง อยู่ในไฟแนนซ์อยู่หรือที่ว่าติดไฟแนนซ์อยู่เนี่ยนะครับยังผ่อนเขาไม่หมดยังไม่เป็นกรรมสิทธิ์ของเราเนี่ยนะครับ มายืมรถของเราไปเนี่ยนะครับ อันดับแรกเราต้องดูก่อนนะครับถ้าเราจะไปดำเนินคดีตามกฎหมายไปแจ้งความร้องทุกข์นะครับไปฟ้องร้องนะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าเราเนี่ยเป็นผู้เสียหายตามกฎหมายหรือไม่เพราะถ้าเราไม่ใช่ผู้เสียหายเราก็ไม่สามารถจะดำเนินดำเนินคดีกับเขาได้นะครับ ตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับเราในฐานะของบุคคลซึ่งยังไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์นะฮะเพราะเรายังผ่อนเขาอยู่เนี่ยถือว่าเราซื้อรถคันนี้มาโดยสัญญาเช่าซื้อนะครับอ่าและยังยังเป็นผู้เช่าอยู่เอาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงยังไม่มีสิทธิ์นะครับเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แต่เราเป็นผู้ครอบครองทรัพย์ อ่าในมุมของกฎหมายผู้ครอบครองทรัพย์ก็เปรียบเสมือนเจ้าของเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะย่อมมีสิทธิ์ที่จะดำเนินการทางกฎหมายได้นะครับเพราะอะไรใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่สามารถผ่อนส่งเขาได้นะครับบริษัทเขาต้องมาฟ้องเรานะครับเราก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายถูกไหมครับ ค่าขาดงวดชำระค่าส่วนต่างนะ นะแล้วหรือนะถ้าเรา คืนรถให้เขานะครับแล้วเราคืนไม่ได้นะครับแน่นอนครับเราก็ต้องโดนคดีโดนคนฟ้องเพราะในความหมายนี้ก็หมายถึงว่า เราในฐานะของผู้ที่ต้องรับผิดชอบเต็มๆอย่างนี้นี่นะครับกับไฟแนนซ์เนี่ยนะฮะเมื่อมีคนเอารถเราไปทำให้เกิดความเดือดร้อนเราก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้เสียหายนั่นเองก็คือสามารถที่จะดำเนินคดีแจ้งความร้องทุกข์ได้ทีนี้มาสู่คำถามต่อไปนะครับถ้าเราจะดำเนินคดีนะครับแจ้งความร้องทุกข์กับบุคคลที่มากระทำกับเราโดยการเอารถของเราไปจำนำหรือไปขายอย่างนี้นะครับ ก็ต้องมาวินิจฉัยกันว่าโดยเจตนาหรือจุดประสงค์ของเขาเนี่ยนะครับเขามายืมรถเราไป เอาไปใช้จริงไหมนะครับเอาไปใช้แล้วก็หลังจากนั้นอาจจะขาดแคลน <laughs> ขาดเขินเรื่องเงินเรื่องทองก็เลยถือโอกาสเอาไปจำนำแล้วก็บังเอิญหลุดขาดออกไปอย่างนี้ในกรณีอย่างนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นความผิดนะครับตาม ความผิดอาญานะครับเขาเรียกยักยอกทรัพย์นะฐานความผิดคือยักยอกทรัพย์นะครับเนื่องจากว่าเรามอบอำนาจการครอบครองให้เขาไปนะครับเขาครอบครองนะครับโดย สมัครใจระหว่างเรากับเขาเนี่ยนะครับให้เขาครอบครองรถของเราแล้วเขาเจตนาโดยทุจริตนะครับเบียดบันเอาทรัพย์นั้นนะครับของเรานะครับไปจำนำหรือไปขายก็ก็จะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งนะเรามาดูอีกมุมหนึ่งก็คือมุมของ เอ่อเขาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะหยิบยืมไปใช้หรอกนะแต่เจตนามาแต่แรกเลยทีเดียวว่าจะเอารถของเราเนี่ยนะครับไปเปลี่ยนเป็นเงินเอาพูดง่ายๆคือจะมาเจตนาจะเอารถเราไปจำนำเราไปขายเลยแต่แรกเลยนะครับโดยมาใช้อุบายนะครับใช้กลโกงนะหลอกลวงเราว่าเอายืมไปใช้ก่อนมีความจำเป็นต้องเอาไปรับลูกรับญาติหรืออะไรก็ตามแต่นี่นะครับ ในกรณีอย่างนี้นะครับเจตนามาตรงๆแบบนี้เอาไปปุ๊บเราก็ไปขายเลยอย่างนี้นะครับ เราจะถือว่าเป็นความผิดไม่ใช่ยักยอกทรัพย์นะครับแต่จะเป็นความผิดฐานลักทรัพย์จากสามห้าสองจะกลายเป็นสามสามห้านะครับ ลักทรัพย์โดยใช้กลอุบายนะครับหรือกลโกงนั่นเองนะฮะก็จะมีความผิดมากขึ้นนะครับเพราะถือว่า เป็นลักษณะของการลักทรัพย์แหละทีนี้ไม่ใช่ครอบครองและเบียดบังเอาทรัพย์นะครับมันความผิดก็จะแยกเป็นสองลักษณะก็คือดูว่า เจตนาแต่แรกของเขาเป็นอะไรนะครับนี้ในการฟ้องเข้าไปในคดีหรือดำเนินคดีนี่นะครับศาลก็จะไปดูนะครับว่าทางโน้นเนี่ยนะฮะ มีเจตนายังไงกันแน่นะครับ ก็ต้องนำสืบกันนะครับก็ต้อง แสดงพยานหลักฐานก็ต้องทำให้รู้ให้ได้ว่าเจตนาของเขานี่นะครับเป็นฉ้อโกง เป็นลักทรัพย์หรือเป็นยักยอกทรัพย์นะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ได้ดูนะครับสำหรับท่านที่คิดว่า อยากจะหยิบยืมเอาทรัพย์สินของเพื่อนเนี่ยนะอย่างรถเนี่ยนะครับที่ยังติดไฟแนนซ์อยู่เนี่ยนะครับเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินนะเอาของเพื่อนไปเปลี่ยนเป็นเงินเอาของญาติไปเปลี่ยนเป็นเงินนะครับท่านอาจจะเจอข้อหายักยอกทรัพย์นะครับหรือลักทรัพย์ได้ถ้าลักทรัพย์นี่ยอมความไม่ได้นะครับยักยอกทรัพย์นี่ยังยอมความกันได้ขึ้นไปพูดคุยกันเนี่ยสามารถไกล่เกลี่ยตกลงก็ยอมความได้แต่ถ้าเป็นลักทรัพย์ไม่สามารถจะยอมความได้นะครับ เรื่องต้องถึงผู้พิพากษานะครับต้องมีการตัดสินนะครับนะก็เอามาฝากกันทุกท่านไว้นะครับเกี่ยวกับ คดีนะฮะเกี่ยวกับการลักษณะของการยืมรถเพื่อนไปจำนำหรือไปขายนะครับมีความเสี่ยงถึงติดคุกทีนี้มาดูในคำถามต่อไปนะครับก็คือว่าแล้วตัวเราล่ะในฐานะของผู้เช่าซื้อเนี่ยนะครับ มีความผิดไหมนะครับแน่นอนครับถ้าบริษัทไฟแนนซ์เขาสืบทราบนะเขาทราบว่ารถคันนี้นะถูกจำนำไปแล้วถูกขายไปแล้วนะครับคือจริงๆเนี่ยนะรถคันนี้เนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาถ้า เขาไม่อนุญาตเนี่ยนะครับเราไม่สามารถจะไปจำนำหรือเอาไปขายได้นะครับนอกจุดประสงค์เพราะเรายังไม่เป็นกรรมสิทธิ์เรายังผ่อนไม่หมดนะครับเราอาจจะมีโอกาสได้ร่วมนะครับเป็นตัวการนะก็เป็นร่วมเป็นตัวการกระทำความผิดด้วยนะครับทำความผิดที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็มีความผิดร่วมกับเขาด้วยคือผิดเท่ากันเลยนะครับอาจจะมีความผิดฐาน
ไปเอาของก่อนนะ
ยักยอกทรัพย์นะครับหรือลักทรัพย์ได้นะครับมันก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ การจะ ให้ใครหยิบยืมนะครับการที่จะเราจะให้รถกับใครไปนะครับแล้วรถยังไม่ใช่รถเราเลยนะครับเพราะในสัญญาในจุดประสงค์ของการเช่าซื้อเนี่ยนะเรายังไม่ใช่เจ้าของทรัพย์สินเพราะไม่มีสิทธิ์ที่จะให้ใครเอาไปจำนำเอาไป ขายหรือเอาไปใช้นอกจุดประสงค์นะครับบริษัทเขาสามารถที่จะดำเนินคดีที่นี้บริษัทเนี่ยเขาสามารถไปฟ้องร้องคนที่ไปรับจำนำ รถของเราได้นะครับในข้อหารับของโจรได้นะครับ ใครที่ไปรับจำนำไว้เนี่ยมีสิทธิ์โดนข้อหารับของโจรนะครับแล้วเขาไปเอาคืนนะโดยที่ไม่ต้อง จ่ายค่าที่ค่าจำนำค่าอะไรนี่เลยนะครับเขาไปเอาคืนฟรีๆเลยนะครับคุณก็ต้องไปไล่เบี้ยกันเองแล้วยังต้องโดนข้อหารับของโจรอีกนะครับนั้นนะครับเรื่องของรถนะเรื่องของไฟแนนซ์นะครับเราก็ต้องรู้เท่าทันทั้งตัวเราผู้เช่าซื้อทั้งตัวเราที่จะไปยืมคนอื่นเขานะ ก็อาจจะโดนข้อหาได้นะครับก็ฝากกับทุกท่านไว้นะครับความรู้ทางกฎหมายดีๆกับทนายโอนะครับ ฝากขึ้นนิดนึงนะครับท่านไหนที่ต้องการจะโทรมาสอบถามนะทนายโอนะครับทนายโอยินดีนะครับแต่ต้องสมัครเป็นสมาชิกโครงการบ้านทนายโอก่อนนะครับหากท่านต้องการปรึกษาฟรีนะครับท่านสามารถทำได้โดยวิธีการนะครับพิมพ์ข้อความนะครับหรือพิมพ์คำถามไว้ในไลน์นะครับ เพื่อที่จะทนายโอสะดวกก็จะมาตอบคำถามให้ตัวนี้ปรึกษาฟรีตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับครับขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวเส้นทางของไลน์นะครับจะฝากไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับกับการท่องเที่ยวปีใหม่นะครับขอให้มีความสุขเจริญร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะครับพบกันในปีใหม่ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูฎีกาคำพิพากษาเทียบเคียงกันนะครับ คำพิพากษาฎีกาที่ สามแปดหกทับสองห้าห้าหนึ่ง คำพิพากษาย่อสั้น แม้บผู้เช่าซื้อจะชำระราคาเช่าซื้อไม่ครบถ้วนกรรมสิทธิ์ในรถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวยังเป็นของวผู้ให้เช่าซื้อแต่บมีสิทธิ์ครอบครองใช้ประโยชน์จากรถบรรทุกที่เช่าซื้อนั้นและมีหน้าที่ต้องส่งมอบคืนรถบรรทุกที่เช่าซื้อในสภาพเรียบร้อยแก่วผู้ให้เช่าหากมีการต้องคืน เมื่อจำเลยทั้งสองยักยอกส่วนอุปกรณ์บรรทุกของรถยนต์ดังกล่าวไปจากบ บย่อมได้รับความเสียหายจึงเป็นผู้เสียหายและมีอำนาจร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีแก่จำเลยทั้งสองได้เช่นเดียวกับวเจ้าของรถบรรทุกดังกล่าว คดีนี้เป็นความผิดอันยอมความได้ เมื่อบอรู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำผิดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าสี่หนึ่ง แต่การร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีแก่จำเลยทั้งสอง เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าสี่สอง ซึ่งเกินกว่า สาม เดือนนับแต่วันที่รู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดแล้ว คดีโจทก์จึงขาดอายุความตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบหก